สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม My Sweet Home Dungeon นะครับผมก็เป็นเกม Dungeon เนาะเกมที่เราเล่นมาเรื่อยๆนะตอนนี้ผมไม่ได้เล่นมาพักใหญ่ๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็ไม่เล่นมาไม่ใช่เล่นดิคือผมไม่ได้มาทำคลิปมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะวันนี้เราทำคลิปสุ่มกันดีกว่านะครับ คลิปสุ่มเนี้ยก็เป็นกิจกรรมมาใหม่นะทุกคนนะกิจกรรมมาใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังเล่นเกมนี้นะผมก็คือ จะมีกิจกรรมฮาโลวีนนะครับผมซึ่งมันเป็น นี่ครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นะอีเวนต์ตรงนี้นะครับกดเข้ามาเลยครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์คอลอสเซียมตรงนี้นะครับ นี่เลยครับผมมันชื่อว่าขอท้าตะลุมบอลครั้งใหญ่นะครับผมตรงนี้ก็ เอามาตะลุมบอลกันเอารางวัลกันนะครับผม ดีมากครับผมมันจะได้รางวัลตัวนี้นะฮะเป็นรางวัลตะลุมบอลได้เพชรไป50ต่อวันหนึ่งอ่ะ50 100ประมาณ100นะครับผมประมาณ100นะครับก็ดีนะผมว่าดีอยู่ ก็แจกเพชรเยอะดีนะครับผม คราวนี้ไอ้ตรงตะลุมบอลอ่ะไม่เท่าไหร่ครับผมมันจะอารมณ์ไม่คล้าย arena ทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าเราใช้ตัวละครที่เยอะกว่าปกติเฉยๆ นะแต่คราวนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมฮาโลวีนดีกว่านะครับ กิจกรรมฮาโลวีนนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เข้ามาเลย นะครับชื่อกิจกรรมชื่อว่า Witch from Pumpkin Garden นะครับผมก็ เป็นแม่มดกับพ่อหนุ่มนี้นะครับผมหัวฟักทองนะ Jack O'Lantern นะครับผม ตามนี้เลยนะครับอารมณ์ของกิจกรรมนะจะคล้ายๆกับของ collab นะครับ collab Overlord นะครับผม พวก collab Overlord นะก็จะคล้ายๆกัน มีอนุสรณ์มีอะไรเหมือนกันจุดแลกเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถแลกได้นะครับผมแลกเปลี่ยน ส่วนที่เราจะใช้ในการแลกก็คือตัวนี้ครับผมแสงไฟ เปล่งแสงนะครับผมก็ประมาณนี้ ใช้ในการแลกนะครับ ถามว่าดีไหมผมว่า skill ที่ให้มารอบนี้ดีอยู่นะครับผมชอบ skill นี้นะ มันจะอารมณ์เหมือนกับ skill นี้เลยครับผมจะให้ดูนะ แต่ก่อนหน้านั้นอย่าเพิ่งพูดถึง skill ดีกว่านะเรามาพูดถึง stage ด่าน chapter ดีกว่ามีทั้งหมด3 chapter ด้วยกันเหมือนกับ Overlord เป๊ะๆเลยนะครับผมมีเนี่ยผมชายผู้อะไรเนี่ยชายผู้ต้องคำสาปนะครับผมแล้วก็แม่มดแห่งพงไพร บทส่งท้ายนะครับผม แล้วมันจะเปิดตามวันนะครับไม่ได้เปิดแบบว่าคุณเล่นแล้วผ่านแล้วจะเปิดให้เล่นเลยนะครับผมต้องเปิดตามนี้ครับผม13วันนะครับผมเปิดในวันที่13ใช่ไหมกับวันที่27ใช่ไหม หรือเปล่าวะเปิดในอีก13วันโอ้ไม่ใช่ เปิดในอีก13วันนะครับผมนับไปเลยนะ13วัน โอเคตามนี้อุ้ยชอบเพลงดีนะเพลงก็ โอเคเลยนะ คราวนี้พอเราเล่นมาครับเราเข้าไปดูที่ stage ของแต่ละ stage นะครับเป็นด่านเป็นด่านไปนะฮะ พอเราเล่นมาปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับผมกิจกรรมนี้ก็เล่นมาเรื่อยๆใช่ไหมมาถึงด่านสุดท้ายนะครับผม เราก็สามารถเลือกความยากของด่านด้วยนะครับผมนี่ได้เลยนะครับผม ผมเล่นจบแล้วนะถึงยากมากนะ ก็จะมีง่ายง่ายมากแล้วก็ มีง่ายมากง่ายทั่วไปยากแล้วก็ยากมากนะครับผม ก็สามารถเล่นได้นะครับผมเล่นได้ เล่นแล้วแต่ละด่านแต่ละความยากก็จะได้รางวัลที่ต่างกันออกไปไม่ใช่ต่างกันออกไปรางวัลที่น่าจะสูงมากขึ้นนะครับผมนะลองดูจากสิ่งที่เขาอธิบายไว้นะครับ เนี่ยมันจะบอกไว้เลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนเลเวลและอะไรเนี่ย skill ของศัตรูที่ปรากฏด้วยนะครับผมความยากเนาะรวมไปถึงรางวัลนะครับผมตามระดับความยากที่เลือกด้วยนะครับยิ่งยากมากรางวัลก็ยิ่งดีนะครับ เอามาเปิด auto ได้เลยนะ <laughs> เอาเปิด auto เลยนะครับผม คราวนี้ตัวละครที่จะเข้ามานะครับเดี๋ยวมาพูดถึงตัวละครกันดีกว่านะครับผม ตัวละครที่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้หมดก่อน ไปดูที่สมุดภาพนะครับผมตัวละครที่เข้ามามีทั้งหมดกี่ตัววะ3ตัว4ตัวตัวนี้นะครับผมตัวแรกเลยนะครับผม อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวมาใหม่นะเพราะว่า รู้สึกไม่เคยเห็นวะ หรือว่ามันมีอยู่แล้วอันนี้ไม่มั่นใจนะแต่ไอตัวนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะ Killer Doll นะครับผมที่แสนอ่อนไหวนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวระดับ สีทองหรือสีเหลืองนะประมาณนั้นแหละเรียกอะไรดีวะ โอ้ทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีนะครับความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะครับผมดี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  เพิ่มพลังโจมตี เมื่อเสียชีวิตนะครับผมจะทำให้เกิดสะพรึงอย่างนั้นเหรอ หลังจากสร้างความเสียหาย200อ๋อใส่ศัตรู6คนใช่ไหม โดยรอบอย่างนั้นเหรอเป็นตัวตีใกล้นะครับผมตีใกล้ด้วย แล้วก็การโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับผมก็รู้สึกว่าโจมตีเดี่ยวนี่ มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสำหรับโจมตีเดี่ยวนะแต่ว่า ถ้า skill นะผมว่า skill ก็ดูดีนะเกิดความสะพรึงนะครับผม แต่ว่ามันต้องดูว่ามันใช้คอการออกเท่าไหร่นะครับผม มาดูตรงนี้ครับผมแล้วก็มี skill active skill active กดใช้ ก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับผมเพิ่มให้ตัวเองอะแหละทั้งเร็วโจมตีเร็วเคลื่อนที่คือเป็นตัวที่เน้นความไวเขาเรียกว่าเป็นตัว เปิดเลยก็ว่าได้อะเป็นตัวเกมเร็วนะครับเป็นตัวเกมเร็วตัวหนึ่งนะเหมือนอารมณ์พวกซอมบี้แหละ วิ่งไปพวกซอมบี้กระดูกพวกอะไรเงี้ย เพิ่มพลังโจมตีอันนี้ปกติไม่มีอะไรนะครับ ใช้แต้มพลังวิญญาณ100แต้มอัญเชิญ100เลยเหรอ อะไรคือแต้มอัญเชิญ100วะ ทำไมมันเยอะจังเลยวะ บ้าหรือเปล่า คือเยอะมากกันเนี่ย เฮ้ยขอขยี้ตาทีมันคืออะไรวะ เฮ้ยแต้ม100เลยเหรอ มึงจะเอาแต้มมาจากไหนครับพี่น้อง อะไรวะเนี่ยงงไปหมดเลย อันนี้ใช้แต้ม5นะครับผมแต้ม5ก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต้ม5เนี่ยแต้ม5แต้ม4นะผมกว่าจะออกมาได้นี่แต้ม6ครับผม คือไอ้นี่มันล่อไป100เลยครับนี่มันตัวอะไรตัวกิจกรรมไม่ใช่เหรอ จากฮาโลวีนนะฮะ โอเคอันนี้คือละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนนะคืองงเหมือนกัน นะครับเรามาดูตัวต่อมาดีกว่านะเราต้องไปดูที่ป่าลึกลับนะครับผมนี่เลยนะฮะ โอ้ไม่ได้มังกรสักทีเนาะ <laughs> ป่าลึกลับนั้นมี3ตัวด้วยกันนะที่เข้ามาใหม่นะครับผม อ่ะตัวแรกเลยครับพูดถึงตัวน้องผีนะครับผมน้องผีของเรานะ ฮัลโลฮัลโลนะครับผมฮัลโลฮัลโลเนี่ยอะไรที่รู้สึกไม่ยุติธรรมฮัลโลฮัลโลนี้เป็นตัวละครเป็นสาย support นะครับผมเป็นสายสนับสนุน นะก็ทำให้เกิด ลดปลด debuff ศัตรูออกนะครับผมแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ เพิ่ม critical เป็นสาย buff คีใช่ไหม ให้กับพันธมิตร4คนได้แค่4คนเท่านั้นนะครับผมมากกว่านี้คงไม่ได้ แล้วก็เน้นลด cooldown นะลด cooldown ก็จะทำให้ใช้ได้บ่อยขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ตกใจใช่ไหมอันนี้ครับผมเมื่อโจมตีจะเกิดผล ปลด buff ปลด buff ของศัตรูใช่ไหมปลด buff ของเป้าหมายออกนะครับสีแดง 50% ปลด buff เป้าหมายอย่างเช่นเป้าหมายเนี่ยมัน buff ตีเร็วมาอย่างเงี้ยก็ปลดมันทิ้งไปเลยมัน buff อะไรมาก็ปลดมันทิ้งไปเลยนะครับผมเจ้านายช่วยด้วยโอเคครับตรงนี้ skill เป็น skill passive นะครับผมแต่มี cooldown ติด cooldown นะเป็น passive ติด cooldown 40 วิ นะเมื่อพลังโจมตีเมื่อพลังชีวิตของตัวเองต่ำกว่า 70% นะครับจะเกิดผลสะพรึงนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู HP ต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ก็ดีนะครับผม โจมตีนะครับโจมตีเป็นวัตถุไล่ล่านะก็คือยิงลำแสงยิงอะไรไปนั่นแหละนะครับผม 100% นะครับความเสียหาย พลังโจมตีของตนแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าศัตรูที่อยู่ด้านหน้านี่จะอยู่กี่ตัวก็ช่างครับโดนหมดโดนหมดนะครับผม ตามนี้เลย ถามว่าตรงนี้เก่งไหมผมว่าใช้อะไรนะแต้มอัญเชิญ4ด้วย มันก็เป็นตัวที่เอามาเล่นได้นะครับเล่นได้เอาไว้เป็นตัว support ในการแก้ไอ้พวกที่แบบว่าเล่นสาย buff พวกอะไรนะพวกติดพิษติดอะไร stun อะไรเงี้ยเอามาแก้ได้นะครับผม โอเคแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผม Jack O'Lantern ของเรานะครับแจ็คผู้ต้องสาปต้องคำสาปนะครับผม Jack O'Lantern นะ นี่โอ้ก็ดูเท่นะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมใช้แต้ม5ในการอัญเชิญนะเป็นสายป้องกันก็คือเป็นสายแทงนั่นเองนะครับผม โอ้ skill 18 วินะน่าสนใจนะครับผม อะไรมันชื่ออะไรนะ Forest ใช่ไหม The Pharaoh ใช่ไหม ช่างมันนะครับผมเรามาดูตรงนี้ดีกว่าเนาะรายละเอียดนะฮะบุกไปข้างหน้าบุกไปข้างหน้าคืออะไรวะพุ่งไปข้างหน้าเหรอ หลังจาก ผลักศัตรูที่อยู่ด้านหน้า5คนนะครับผม มันจะผลักศัตรูด้วยนะครับผม5คนทั้งความเสียหาย 15% ของพลังโจมตีนะครับผม10 ครั้งโอ้โห 5คนนี่โดน10ครั้งเลยเหรอ10ครั้งแล้วก็โดน 15% เหรอไม่ได้ถือว่าแรงนะ 15% แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็แรงอยู่นะถ้าพูดถึง โดยในระหว่างที่ใช้ skill นะครับจะไม่ถูกผลักจากการโจมตีของศัตรูด้วยนะครับผม มันเป็นเหมือน buff เลยเว้ย แล้วหลังจาก ลดความเสียหายที่อะไรนะ ที่ได้รับจำนวน 50% และ แล้วจะสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายที่โจมตีในจำนวนเท่ากัน เฮ้ยมัน counter attack นี่หว่าดีจังเลย ก็ดูดีนะครับผมอันนี้ดูดีอยู่นะดูดีแบบว่าไม่ได้แบบหวือหวามากแต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ 15% ตี10ครั้งกับศัตรู5คน น่าสนใจนะครับผมมาดู passive skill นะ passive skill ดูเยอะป่ะใช่ไหม อันนี้มีติด cooldown ด้วยนะครับผมติด cooldown 10 10 20 วินะครับผมเมื่อถูกโจมตีนะเมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตี ที่เจาะทะลวงนะครับผมก็คือพวกสายเจาะเกราะนะครับผม จะกำจัดวัตถุไล่ล่าอ๋อเหมือนกับมันยิงลำแสงมาแบบตีธรรมดาไง ปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งเหมือนดราก้อนบอลเลยนะครับ ตามนั้นนะฮะมาดูต่อมาเลยครับผม มาดู skill ตรงนี้นะผม skill ตรงนี้ก็ เมื่อพลังชีวิตของพันธมิตรโดยรอบต่ำกว่า 50% นะครับผมจะลดพลังชีวิตในปัจจุบันของตนเองลง 25% ฮะเพื่ออะไรวะ คือเพื่อนเราต่ำกว่า 50% จะลดพลังชีวิตของเราเนี่ย ของตัวเองลง 25% และฟื้นฟูพลังชีวิต ของเป้าหมาย เท่ากับจำนวนนั้น อ๋อเหมือนกับลดของเราแล้วเพิ่มให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอเป็นการ เหมือนกับฮิวให้เพื่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่มันเหมือนกับว่าเป็นการลดของเราเองอะ ลดเราแล้วเพิ่มเขาอะไรเงี้ย เหมือนดีอะเนี่ยแต่ว่า ยังไงล่ะ ถ้าเป็นเล่นจริงผมกลัวจะไม่ดีอะ skill เนี้ย เหมือนกับว่ามันจะ เหมือนกับไอ้อะไรนะไอ้ skill อะไรนะที่มันลดพลังชีวิตตัวเอง 2% เพื่อที่จะ เจาะเกราะฝ่ายตรงข้ามมาแบบ ลดเกราะฝ่ายตรงข้ามมันไม่คุ้มเลยอะ แป๊บๆเดี๋ยวมันจะตุยก่อน สร้างความเสียหาย 50% นะผมเป้าหมาย1ตัว1คนที่อยู่ด้านหน้า2ครั้งตี1เป้าหมาย2ครั้ง 50% ตี2ครั้งเท่ากับ 100% ก็มีค่าเท่าเดิมก็เหมือนกับตีครั้งเดียวแหละมันตีเป้าหมายเดียวนะครับไม่ค่อย น่าสนใจเท่าไหร่ นี่ครับผมตัว meta ต่อมาครับเป็นตัวที่เป็น meta เลยนะน้องวีโอล่าแห่งพงไพรทมิฬนะฮะเป็นแม่มดนะครับผมซึ่ง คนตอนนี้ในกลุ่มที่ผมเห็นนะเขาบอกว่าตัวนี้ดีมากนะครับผมมันดีกว่าทุกตัวที่เอามาลงล่าสุดนะครับผม เป็นตัวที่เหมาะในการไปสุ่มมากๆเลยนะฮะ น้องวีโอล่านะครับผม skill นะครับจะทำให้เกิดผลปลด buff นะครับผมแล้วก็คำสาปด้วยครับโอ้คำสาปนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนมาแล้ว ของใหม่นะของใหม่ คำสาปนะครับผม เพิ่มความเสียหายกับเป้าหมายที่ได้รับนะครับผม 20% ก็คือ เป้าหมายนี่ถ้าโดนคำสาปไปแล้วเราตีธรรมดาหรือว่าตีอะไรที่สร้างความเสียหายจะเพิ่มไปอีก 20% นะครับผมประมาณนี้นะ เพิ่ม cooldown ศัตรูนะโอ้ยโคตรดีเลยตรงนี้ผมชอบ คือถ้าเกิดศัตรูโดน skill นี้เข้าไปครับ cooldown skill เขาจะแบบมากขึ้นนะเป็น 12 วิใช่ไหม12 วิก็ทำให้ เขาเนี่ยใช้ skill ได้ช้าขึ้นนะครับผมเราก็มีโอกาสที่จะสแปมรัวๆลดพลังป้องกันด้วยโอ้นี่ของชอบของหลายๆคนเลยนะครับผม หลายคนก็ถามหาเรื่องนี้มากๆนะครับลดเกราะลดป้องกันนะครับผมก็ดี ในอัตรา 50% นะครับผมเราก็สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ เพิ่ม damage skill เพิ่มอัตราได้ด้วยเพิ่มอีก 20% ได้นะครับผม หลังจากสร้างความเสียหายไปแล้ว 200% ของพลังโจมตีนะก็คือสร้างความเสียหาย 200% นะครับแก่ศัตรู6คนนะครับ ศัตรู6คนก็คือโดนเต็มๆเน้นๆไปเลยนะครับ คราวนี้มาดูหน่อย Passive Skill นะครับผมPassive Skill เมื่อโจมตีจะเกิดผล debuff แบบสุ่มโอ้แบบสุ่มด้วย ก็ดีนะครับดีมากๆเลย มันก็สุ่มไปนะครับถ้าโชคดีมันอันนี้คือเป็น passive ในการลุ้นโชคนะครับผม นะก็ดีดีดีอยู่ครับมีโอกาสลุ้นนะ ทำให้ตัวนี้มีโอกาสในการชนะแบบว่าบางทีก็แบบฟลุกชนะได้อะไรอย่างนี้ เน้นความเสี่ยงดวง โอเค คราวนี้มาดูตรงนี้ครับผม เวลาแห่งแม่มดนะฮะก็คือทำงานในอะไรเนี่ย ทำงานขึ้นมาหนึ่งครั้ง และ ขณะต่อสู้หนึ่งครั้งในขณะต่อสู้เท่านั้นเองนะครับผม คือเมื่ออัญเชิญนะครับจะเกิดผลเมื่ออัญเชิญจะเกิดผลก็คือ เราเรียกน้องออกมานะครับเรียกน้องออกมาก็จะเกิดผลทันทีนะครับแล้วก็ใช้ได้แค่นั้นแหละ ลด cooldown นะมีลด cooldown มีอมตะด้วยนะครับผม เนี่ยอมตะด้วยแล้วก็ อะไรนะ อ๋อ คือถ้าเกิดเราลงนางบ่อยๆเนี่ย เพื่อนที่เรายังอยู่นะมันจะเป็นอมตะในเพื่อนบริเวณโดยรอบอันนี้มันเป็น passive แบบ support นะครับผม เพื่อนโดยรอบนะในอัตรา 50% ก็คือจะมีอมตะแล้วก็ลด cooldown ด้วยจำมากๆเลยนะเรามาดูการโจมตีปกติดีกว่านะครับผมยิงวัตถุไล่ล่า สร้างความเสียหาย 100% แล้วก็อะไรอ่ะทำให้เกิดผลลดความเร็วเคลื่อนที่ในอัตรา 10% แก่เป้าหมายที่ถูกโจมตีด้วย น่าสนใจมากเลยนะครับ ถามว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมดี buff มันเยอะมากครับผม buff เยอะมากเป็นสายรอบด้านด้วย <laughs> ซึ่งผมแบบไม่ค่อยได้ใช้รอบด้านด้วยเปล่าวะ ทีมที่ผมใช้มันจะเป็นทีมนี้ครับผม มีรอบด้านไหมไม่ค่อยได้จับแล้วครับรอบด้านนี้มีแค่ ไอออสโลใช่ไหมแต่ก่อนใช้ออสโลใช้นินจาอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เพิ่งได้มาด้วยนะครับน้องสุ่มให้ นะครับผม เคล็อสเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เล่นทุกคนน่าจะเคยเห็นบ้างแล้วแหละมันดีมากๆเลย <laughs> ดีมากๆเลยสนุกดีหา combo คู่อยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะผมมาเอาเพชรมานะครับเอาเพชรมาอยู่ 21K นะครับผม 21K ก็คือ 21,000 นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผมเราอธิบายทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผมเราสุ่มกันเลยไปที่สัญญาครับผม อันนี้ก็คือหน้าสุ่มนะครับผมจะมา2อีเวนต์นะครับอันนี้เป็นอีเวนต์เก่าเนาะ Rebirth ก็คืออดีตชาติกับก็ การันตีนะครับผม การันตี เบียจิโอนะครับ BTO นะ อารมณ์เหมือนกับไฮด้าแล้วแหละ ตอนแรกผมก็สุ่มนี้เล่นๆไปก่อนแต่มันจะสุ่มนี้นะครับสุ่มน้องแม่มดของเรานะครับผมนี่เลยนะครับวีโอล่านะฮะ วีล่า of Black Forest นี่ดูง่ายดี เราจะกดไปเลยนะครับผมเรามีอยู่เท่านี้กดไปเลยนะครับ เราจะได้เป็นอะไรเอ่ยทุกคนผมจะไม่วาดนะเอาไปกดเลยมันเสียเวลามากๆ โอเคคือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับกดไปก่อน ผมขอแบบไม่ได้ก็ออกมังกรให้ผมหน่อยอะไรเงี้ย พงไพ่ไง อย่างน้อยก็ออกแดงหน่อยก็ดี นะครับผมรีบสุ่มรีบจบนะทุกคนนะ ปึ๊บเวลาเรากินมาเยอะแล้วผมคลิปนี้ต้องไม่นานกว่านี้ ย่อ ไม่ติดเลย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยออกมาหน่อยนะออกมาหน่อยนะ ออกมาหน่อยนะ ย่อ สีแดงหน่อยสีแดงหน่อย ยังไม่อยากการันตีเลย ออกมาหน่อยครับออกมาหน่อยกดมาแล้วเปี้ยง โหมาแล้วสีทองอลามอ๋อง ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะออกมาดับบันนาว เฮ้ย เบรติโอ เราไม่ได้เอาเลทนายนี่หว่านายมาไงวะ เฮ้ย บริติโอบิติโอ อะไรครับนี่ วิติโอวิติโออย่างนั้นเหรอ ก็ได้เหมือนกันนะไหนขอดูหน่อยแล้วกันนะแป๊บหนึ่งขอเวลาสักครู่นะครับผมมาแล้วแพ็ค ผมได้มา ต้องกดไปที่นี่ครับผมเอ๊ะไม่ใช่5ดาวใช่ป่ะ กด5ดาวครับ นี่เลยครับผม อันนี้คือตัวที่ผมมีนะ มี BTO มาใหม่ครับผม นี่นะครับ VTO ใช่ไหม V3O ปากร้าย ตัวนี้เป็นสายที่แบบว่าตีรถเกาะด้วยนะ โคตรดีเลย cooldown แค่12 วินะครับผม ถามว่าดีไหมผมว่าเอาไปผ่านด่านก็โอเค ไม่ได้แย่นะ ID สำรองผมก็ใช้อยู่นะครับผม มีรถเกาะนะ มีรถพลังโจมตี โอ้ ดีจริงๆมากเลย นี่1วิเองนะครับ passive 1วิ 1วินี่มันมีอะไรบ้าง มีพิษใช่ไหมมีพิษ มีไฟ มี คือมันแบบ โอ้โห เกิดผลพวกนี้คิดดูแล้วกันนะ พิษไฟเลือดไหลอ่ะ <laughs> เมื่อโจมตีอ่ะ เมื่อถูกโจมตีจะไม่ถูกผลักด้วยนะ เอาไปยืนเลนได้สบายๆเลยนะผม เอาไปยืนค้ำให้เลยนะครับผม แต่ว่าขอแบบ ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกแท้งออกอะไรให้เขาดีกว่านะครับ แนะนำถ้าจะไปออกของโจมตีไม่ค่อย work เท่าไหร่ ออกแท้งไปเลยนะครับ ออกแท้งไปเลย ยืนค้ำเลย ตีติดสถานะด้วย โคตรแจ่มนะครับผม นี่ผมก็มีพวกอันนี้ พวก Roof เนี่ย นะ พวก ฮูดิส อันนี้อะไรนะ อาร์ทัมใช่ไหมอาร์ทัม ฮูดิส อย่างเงี้ย ยังไม่ได้เล่นเลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้เล่นนะ สกอรี่อ่ะ สกอรี่ พวกนี้ถามว่าดีไหมมันก็มีตัวที่ดีอยู่บ้างนะครับ อยากได้มังกรไง <laughs> อยากได้มังกือไง มา เราต่อเลยครับผม กดไปอีกทีนึงครับผมทุกคน น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับผม รอบนี้มันเหลือ 2,600 แล้วเนาะ ครั้งสุดท้ายอ่ะเราผมจะขอวาดเอาแบบ เราต้องได้ด้วยทุกคนนะ มา ไม่ออกเลย จำมาก โอเคครับผม ตอนนี้ก็รอบไปแล้ว เท่าไหร่อ่ะ 80 ใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็หามาอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็มากดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำ กิจกรรมใหม่ๆนะครับผม มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ มาดูว่ามีตัวละครไหนมาใหม่บ้างนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ